สวัสดีค่ะ พบกับ Cartoon Frungfring Channel นะคะ คลิปนี้ตูนนะคะก็จะมีสาระนิดนึงนะคะพอสังเกตจากหน้าตูนดู ตูนไม่เป็นอีสุกอีใสนะคะ ตูนแค่ไปกดสิวมาเฉยๆ ถามว่าทำไมต้องไปกดสิวด้วยสิวก็ไม่ค่อยมีนี่ มีนะคะ จริงๆ ตูนเป็นสิวอุดตันซะมากกว่า จริงๆ แล้วตูนนะคะ กดสิวมาหลายครั้งมากเลยนะคะ แต่คือครั้งเนี้ยเจ็บที่สุดในชีวิตและเท่าที่เคยกดมา ไม่รู้นะคะ หมอกดอะไรตูนหรือเปล่าโกดย้ำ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 อยู่อย่างนั้นนะไม่พักเลยแล้วดูสังเกตจมูกตูนนะคะ มันจะค่อนข้างที่จะช้ำและ ตรงนี้แหละค่ะ พยาบาลกดโหดมากดีนะ ดั้งไม่หักคือคิดในใจนะ โอ้ดั้งจะหักไหมเนี่ยคนทำดั้งมานี่คืออยากกดเลยนะคะ ซิลิโคนหักพอดี และวันนี้นะคะ ตูนก็จะบอกวิธีการรักษาสิว หรือว่าคนที่เพิ่งกดสิวมาใหม่ๆนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นฉบับของตูนเองนะคะ ที่ตูนเคยใช้มาแล้วรู้สึกว่ามันดีมากดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นยาพวกนี้เลยเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยที่เอาไว้รักษาสิวของตูนนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ ตูนจะล้างด้วยน้ำเกลือบ่อยๆ ล้างหน้าด้วยน้ำเกลือบ่อยๆ ก็คือตัวนี้ ว่าไปแล้วตูนขอล้างแป๊บนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้ตูนยังไม่ล้างเลย เอา แกะไม่ออกเพราะเพิ่งซื้อใหม่ น้ำเกลือนะคะ คือต้องล้างบ่อยๆ คือตูนชอบล้างบ่อยๆ เพราะว่าน้ำเกลือมันช่วยรักษาแผลได้ดี แล้วมันก็ฆ่าเชื้อด้วย ให้ทั่วหน้าเลย นี้ มาเริ่มด้วยยาตัวแรกเลยนะคะ ก็คือคีนด้าเอ็มนะคะ ตัวนี้ตูนใช้แบบน้ำเนาะ เพราะว่ามันแบบสิวอักเสบอะมันช่วยได้ดีมากๆเลย เพราะตูนใช้แล้วอะตูนรู้สึกว่าแบบถ้าเกิดมีสิวอักเสบเนี่ย มันจะช่วยให้สิวสุกเร็ว ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ สิวสุกเร็วปุ๊บ สิวอักเสบมันก็จะลดลงตัวนี้ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือแอลกอฮอล์ มันเป็นแอลกอฮอล์นั่นเองค่ะ คือใครที่แพ้แอลกอฮอล์ก็คือไม่สามารถใช้ได้ส่วนตัวตูนเป็นคนที่ชอบกดสิวมากนะคะ แต่ก่อนที่ตูนจะกดสิวตูนจะล้างมือให้สะอาดก่อน แต่จริงๆคือหมอไม่ค่อยแนะนำหรอกนะคะ ถ้าเกิดสมมุติอะเราสกปรกมือเราสกปรกหรือว่าเรากดด้วยวิธีที่ผิดๆอะก็อาจจะเกิดสิวอักเสบได้ ซึ่งมันก็ไม่ค่อยดีเนาะ แต่จะทำไงได้อะหัวสิวอะเนาะ เราเห็นแล้วเราก็หมั่นไส้อะตูนเห็นแล้วตูนหมั่นไส้อะตูนแบบ คันมืออะตูนก็จะบีบให้ได้เลย ต่อไป ตัวนี้เลยค่ะ ตัวเบนแซกนะคะ ตูนใช้ความเข้มข้นอยู่ที่ 2.5 ตูนใช้ก่อนล้างหน้านะคะ ทิ้งไว้ 10 นาที แล้วก็ล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าตามนะคะ จริงๆ ตูนแนะนำให้ล้างออกเถอะนะคะ ทิ้งไว้ 10 นาที เพราะตูนเคยอะไม่ล้างออกแล้วทำให้หน้าตูนอะลอกแล้วก็แห้งมาก แต่บางคนนะคะคิดว่าหน้าตัวเองอะทนต่อยาพวกนี้แหละ คือถ้าเกิดใช้แล้วมันไม่เป็นไร คือมันไม่เป็นไรค่ะ แต่คือตูนอะเคยลองใช้แล้วสรุปว่ามันไม่รอดอะคือหน้ามันรู้สึกมันแห้งแล้วมันก็คันมากบริเวณตรงคางอะเหมือนแพ้ แล้วตูนก็ไปปรึกษาหมอ หมอก็บอกว่ายาตัวเนี้ย ทางที่ดีควรทิ้งไว้ 10 นาทีแล้วก็ล้างออกนะคะ ตูนเป็นคนที่หน้าแพ้ง่ายมาก ไม่รู้เป็นคนที่ผิวหน้าแพ้ง่ายตอนไหน คือแต่ก่อนไม่เป็นอย่างนี้เลย ตอนนี้คือ หลังจากที่แพ้ครีมอะไรมามากมายแล้ว ตูนก็ต้องใช้อะไรก็ต้องระวัง ต่อมาตัวนี้นะคะ Differin นะคะ ตัวนี้ตูนชอบมากเพราะตูนรู้สึกว่ามันช่วยเรื่องสิวอุดตันด้วย แล้วก็สามารถละลายหัวสิวได้ดีด้วยนะคะ ยาตัวนี้นะคะ ตูนจะทาบางๆบริเวณที่เป็นสิวเท่านั้นนะคะ ตูนจะแบบไม่ทาหนามาก มาสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ คือมอยเจอไรเซอร์ตัวนี้ค่ะ ตูนใช้ของ p o w e r m e n นะคะ เป็นวิตามิน E เซรั่มนะคะ ตัวเนี้ยตูนชอบมากเหมือนกัน แต่ตัวนี้นะคะ ตูนใช้แบบเจลเนาะ เพราะว่าตูนเป็นคนที่ผิวมันเหมือนกันนะคะ ก็เลย แนะนำให้ใช้แบบเจล ถ้าเกิดคนที่ผิวแห้งมากๆมากๆ ก็แนะนำให้ใช้แบบครีมเนาะ ตัวนี้นะคะก็จะช่วยบำรุงผิวลดรอยสิวอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็แบบ กลิ่นมันอ่อนโยนละมุนมาก ตัวนี้นะคะ ตูนใช้ประจำเลย เพราะอย่างที่บอกว่ามันช่วยบำรุงผิวด้วย ยาตัวอื่นก่อนหน้านี้ที่ตูนพูดไปอ่ะ ตูนจะใช้สำหรับตอนที่ตูนเป็นสิวหรือตอนที่กดสิวใหม่ๆ แต่ตัวนี้ตูนใช้ประจำเลย ยาสีตัวนี้นะคะ ที่ตูนพูดถึงไปอ่ะ ตูนจะใช้ตอนที่ตูนเพิ่งกดสิวใหม่ๆ อย่างเช่นตอนนี้ อันนี้ตูนกดสิวได้ประมาณวัน2วันแล้ว พอถ้าเกิดหายปุ๊บอ่ะ ตูนก็จะไม่ได้ใช้แล้วพวกนี้ยกเว้นตัวเนี้ยที่ตูนบอกว่าตูนจะใช้เป็นประจำ แล้วถ้าเกิดสมมติว่าตูนหายแล้ว ตูนใช้ครีมอะไร บอกเลยตูนใช้ครีมเซเว่นเนี่ยแหละปกติเลย ครีมเซเว่นตูนใช้ว่านหางจระเข้กับ คิวเพสแต่ตูนจำยี่ห้อไม่ได้แล้วเดี๋ยวตูนจะทิ้งรูปไว้ให้ดูนะคะ และสุดท้ายที่ตูนใช้ก็คือแบบ Smooth E Smooth E นี่คือ the best the best ในใจเสมอมาตั้งแต่ใช้ตั้งแต่เด็กยันโต เพราะว่ามันช่วยเรื่องสิวแล้ว Smooth E ยังช่วยเรื่องรอยแผลเป็นด้วย เพราะว่าตอนเด็กๆอะตูนเคยโดนท่อรถแล้วมันเป็นรอยแผลเป็น แล้วพ่ออะก็ชอบใช้ Smooth E มาทาให้ ตอนนี้มันก็จางลงนะคะทุกคน ลืมทุกคน อันนี้ขาดไม่ได้สำคัญมากๆๆๆๆๆๆๆก็คือครีมกันแดดนะคะ ตูนใช้ของ Eucerin เนาะ เพราะครีมตัวนี้นะคะ เป็นเนื้อครีมที่บางเบาอ่อนโยนนะคะ เหมาะกับคนที่เป็นสิวหรือว่ามีปัญหาเรื่องสิว นอกจากจะช่วยเรื่องสิวแล้วและกันแดดได้แล้วด้วย ก็ยังช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำด้วยนะคะ ตัวนี้ ยาก็มีแค่นี้นะคะ ที่ตูนรู้สึกว่ามันโอเคมากสำหรับเรื่องสิว หรือว่าคนที่เพิ่งกดสิวมาใหม่ๆ ส่วนเรื่องรอยสิวที่เกิดจากการกดสิวนะคะ จริงๆมันก็ค่อยๆจางลง ค่อยๆหายไปตามกาลเวลาเนาะก็ใช้ยาพวกนี้แหละค่ะที่ตูนบอกไปมันก็จะช่วยให้ดีขึ้น ส่วนของตูนนะคะ ก็ประมาณไม่เกินอาทิตย์หนึ่งหรือว่าอย่างมากก็อาทิตย์หน่อยๆ มันก็ค่อยๆจางลง และอย่างที่ตูนบอกนะคะว่าตูนเป็นคนที่ไม่แต่งหน้าเพราะแต่งหน้าไม่เป็น ใครที่กดสิวใหม่ๆ ก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งแต่งหน้าเลยเนาะ ก็รอรักษาให้มันหายก่อน แล้วเรื่องมาร์กหน้านะคะ ใครที่ชอบมาร์กหน้าตูนก็แนะนำให้มาร์กหน้าด้วยน้ำผึ้ง เพราะตูนก็ไปอ่านมาว่าใครที่เป็นสิวควรมาร์กหน้าด้วยอะไรเขาบอกด้วยน้ำผึ้งมะนาว ประโยชน์ของน้ำผึ้งที่ตูนไปอ่านมานะคะ ก็คือมันก็ช่วยเรื่องปราบสิวได้ดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ช่วยลดรอย ลดการระคายเคือง จริงๆอะตูนยังไม่เคยใช้เลย ตูนจะไปลองมาร์กอยู่วันนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ตูนข้างล่างด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครใช้แล้วเป็นยังไง หรือว่าอยากให้ตูนแนะนำอะไรต่อก็คอมเมนต์บอกข้างล่างได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
I can control. Hey, yeah. I miss you, baby. Yeah. 너무 어려워.